สวัสดีค่ะ พบกับ Kru Rattanaporn อีกครั้งนะคะ ในการเรียนภาษานอร์เวย์เบื้องต้น ซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้สู่บทเรียนที่จริงจังนะคะ แต่ว่าครูมี หัวข้อที่นำมาให้ทุกคนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ การทำงานของเด็ก หรืออีกคำหนึ่งเราใช้คำว่าแรงงานเด็กนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในหนังสือ Norsk Start ระดับ ชั้นกลางชั้นประถมปลายก็คือ Norsk Start เล่มสีม่วง ห้าถึงเจ็ด นะคะ ในเล่มนี้เขาก็จะมีการพูดคุยว่า เรื่องอาชีพใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพ แล้วก็มันจะมีหัวข้อหัวข้อหนึ่ง ข้อความข้อความหนึ่งเกี่ยวกับแรงงานเด็ก การใช้แรงงานเด็กนะคะ ซึ่งครูเห็นว่ามันสำคัญมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กเอง เด็กๆเอง ก็น่าจะรู้สิทธิตรงนี้ เพื่ออะไร เพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้องทำผิดกฎกติกา หรือ เราสามารถที่จะเข้าอยู่สังคมที่นี่ได้อย่างสบายใจแล้วก็ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น ครูคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะทำแยกเป็นคลิปต่างหาก แล้วก็นำมาเล่าอีกต่างหากนะคะ มาดูกันนะคะ ในหัวข้อถ้าอยู่ในหนังสือมันก็จะเป็น เกี่ยวกับ เขาใช้คำว่า Barnearbeid Barnearbeid Arbeid ก็คือการทำงานนะคะ ก็คือการทำงานนะ Barn Barn นะก็คือเด็กนะคะ ก็คือการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานเด็กนะคะ มีหลายๆประเทศในโลกนี้ที่ไม่เป็นที่ยอมรับ ก็คือไม่ถูกกฎหมาย เขาไม่ให้ทำนะคะ ถ้าเด็กก็ไม่ให้ทำ ที่ประเทศนอร์เวย์เหมือนกัน เขาก็ไม่ให้เด็กทำงานนะคะ แต่ก็อาจจะมีทำเล็กๆน้อยๆมั่ง ซึ่งครูก็จะเล่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะ ทำไม ทำไมเขาถึงไม่ให้เด็กทำงาน ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าบางประเทศนะคะ บางประเทศนะ เราจะพูดเป็นประเทศประเทศไปนะคะ บางประเทศเขาให้เด็กทำงานตั้งแต่เด็กนะคะ เด็กสิบขวบไปรับจ้างทำงานหาเงิน อาจจะด้วย สภาวะทางเศรษฐกิจของครอบครัว สภาวะสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่กฎหมายของในประเทศนั้นๆ ไม่ได้บอกว่าเด็กไม่มีสิทธิ์ทำงาน ก็คือหมายถึงว่าให้เด็กทำงานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสแล้วก็มาดูเรื่องเรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ ก็ในในหัวข้อนี้ก็คือแรงงานเด็กนะคะ ที่นอร์เวย์หรือบางประเทศนะคะ ที่เขาบอกว่า ไม่ให้เด็กทำงาน ไม่ให้เด็กทำงานนะคะ เด็กทำงานไม่ได้ทำแล้วผิดกฎหมายนะคะ เขาใช้คำคำนี้นะคะในภาษานอร์สเขาใช้คำว่า Barnearbeid forbudt forbudt คือห้ามนะคะ forbudt Barnearbeid forbudt อยู่ในนอร์เวย์ก็คือ forbudt ก็คือไม่ให้เด็กทำงานนะคะ ทำไม ทำไมถึงไม่ให้เด็กทำงาน ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นนะคะ เขาบอกว่า farlig for barnet farlig for barnet ก็คือมันอันตรายสำหรับเด็ก อ้าว อันตรายยังไง farlig แปลว่าอันตรายนะคะ อันตรายสำหรับเด็ก การทำงานทำไมถึงอันตรายสำหรับเด็กนะคะ เขาบอกว่า บางทีการทำงานก็คือการทำงานถ้าเป็นผู้ใหญ่คือทั้งทำงานหนักๆทั้ง ด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายคืออาจจะต้องแบกต้องหามสิ่งที่หนักๆนะคะ สิ่งที่ ใหญ่ๆอะไรหนักๆทำงานหนักๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็เขาก็จะมีร่างกายตัวเล็กๆ ซึ่งเขาไม่มีความเหมาะสมที่จะทำงานนะคะ อันนี้คุณครูเขียนไว้นะคะ เพื่อให้ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องนะคะ Hindre barnets utvikling Hindre barnets utvikling ก็คือ hindre ก็คือการยับยั้งนะคะ ยับยั้ง พัฒนาการของเด็กก็คือ ถ้าสมมติว่าใครได้ดูข่าวหลายๆประเทศนะคะ อาจจะเห็นว่า มีเด็กบางหลายๆคนในโลกนี้หลายๆประเทศนะ เยอะมากๆที่อย่างบางประเทศที่ใช้แรงงานเด็ก เด็กทำงาน เด็กจะต้องทำงาน ทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ทำงานเพื่อหาเงิน เพื่อหาอาหารมาประทังชีพตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กถ้าทำงานตั้งแต่เล็ก ตัวเขาจะไม่เจริญเติบโต เขาอาจจะมีพันธุกรรมที่สูง แต่บางบางทีเนื่องด้วยเขาทำงานหนัก เด็กที่ทำงานหนัก ตัวเขาจะไม่สูง เพราะว่า พัฒนาการเขาถูกยับยั้งไว้ เนื่องจากเขาต้องแบกต้องหามสิ่งที่หนัก เพราะฉะนั้นตัวเขาก็จะอยู่ ไม่สูงมาก รับน้ำหนักงานเยอะนะคะ อันนี้คือในส่วนของ ในส่วนแรกนะคะ แล้วก็ทำไมเขาไม่ให้เด็กทำงานหนัก เหตุผลที่เขาบอกก็คือ การทำงานหนักนะ เด็กที่ทำงานหนัก เขาจะบอกว่า hindre barnets utdannelse การที่เด็กไปอยู่ในชีวิตที่จะต้องทำงานนะ ในชีวิตการทำงาน เขาบอกว่า มันจะไป ยับยั้ง การศึกษาของเขาของเด็กนะคะ hindre ก็ยับยั้งอยู่แล้วเนาะ Utdannelse Utdannelse คือการศึกษา การศึกษา การเรียนรู้ การ เรียนรู้ที่จะทำมาหาหาเลี้ยงชีพนะคะ ทำ เรียนเพื่อที่จะเป็นอาชีพในอนาคต เขาเรียกว่า Utdannelse Utdannelse คือเราเรียนการศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ในอนาคตนะคะ แล้วก็สงสัยว่า และทำไม ใครเป็นคนตั้งกฎมาว่าเด็ก ห้ามเด็กทำงาน ใครเป็นคนพูดใช่ไหมคะ บางคนก็สงสัยใครเป็นคนพูดนะคะ ตามที่ในหนังสือที่เขาพูดไว้ในหนังสือนะคะ อย่างน้อยๆมีคนมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เห็นความสำคัญของเด็ก ก็คือกลุ่มของ FN FN คือสหองค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติคืออะไร เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ ที่เป็นพอดแคสต์นะคะ ก็คือฟังฟังเสียงเฉยๆนะ เพราะว่าคลิปที่เป็น FN ที่เป็นคลิป ที่เขียนแบบนี้คุณครูยังยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่มีเวลามากขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า FN นี่คือใคร สหประชาชาติคืออะไร ฟังคลิปพอดแคสต์ข้างล่างนะคะ ใครเป็นคนตัดสินว่าไม่ให้เด็กทำงาน ตามกฎตามข้อตกลงของสหประชาชาติ หรือภาษานอร์สใช้คำว่า FN ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ยู เอ็น นะคะ ยู เอ็น นะ ก็คือ เขาตั้งกฎขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็ก ไม่ใช่เฉพาะองค์การนี้นะ ตั้งกฎขึ้นมาหมายถึงว่า อองค์การนี้องค์การ FN ก็คือมีสมาชิกหลายๆประเทศจากทั่วโลกนะมารวมกันมาเห็นพ้องต้องกันว่าเด็กควรจะได้รับสิทธิ์อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ FN ให้ความสำคัญก็คือ Barns rettigheter ก็คือสิทธิของเด็กนะสิทธิของเด็กก็คือ ให้ไปโรงเรียนให้เล่นให้เรียนนะคะ เดี๋ยวก็ไปฟังตรงพอดแคสต์นะ แล้วก็ เขาไม่เด็กเกิดมานี่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำงานทันทีนะคะ เขาจะต้องใช้ชีวิตความเป็นเด็กก่อนเรียนรู้ก่อนหาความรู้ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าสู่อาชีพการทำงานตอนที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แล้ว แล้วมันเขาเขียนไว้ตรงไหน แล้วมันอยู่ตรงไหนของของ FN นะคะ FN นะสหประชาชาติ มันมีคำคำหนึ่งนะคะ เขาเขียนว่าเขาเรียกว่าอนุสัญญา FN อนุสัญญาสหประชาชาติ เขาเรียกภาษานอร์สเขาเรียกว่า FN Convention Convention คืออนุสัญญา คือเขาตกลงร่วมกัน หลายๆประเทศที่เป็นสมาชิกของ FN ก็มาตกลงร่วมกันว่าเด็กไม่ควรทำงาน เด็กควรไปโรงเรียน เด็กตามข้อไหน ก็จะมีเขามาเขียนกฎหมายขึ้น มาเขียนกฎข้อตกลงร่วมกันขึ้นนะคะ ก็ส่วนมาก ทุกคนที่เป็นทุกประเทศที่เป็นสมาชิกของ FN ประเทศนั้นๆจะต้องปฏิบัติตามกฎที่เขียนขึ้นกับ FN นะคะ ใครไม่ปฏิบัติตามกฎประเทศนั้นจะโดนกล่าวหาแล้วก็ ว่าคุณไม่ทำตามกฎระเบียบนะคะ ซึ่ง อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะควบคุมยากในบางประเทศ ในบางประเทศก็จะ ชัดเจนมาก อย่างเช่นประเทศนอร์เวย์ยกตัวอย่างได้เลยว่า ไม่มีเด็กที่ ที่ใช้แรงงานนะคะ เขาไม่ใช้แรงงานเด็ก นะ ถ้าไม่ถึง ถ้าสมมติว่า กิจกรรมนั้นถ้ามันเกินความสามารถของเด็กเขาก็จะไม่ใช้นะคะ แต่ก็จะมีบางอย่างที่เด็กทำงานได้ เดี๋ยวรอฟังนะคะ อืม เอ่อ เรื่องของเด็กนะคะ เรื่องของเด็กมีอะไรมั่ง เอ่อ เขาบอกว่าเด็กเนี่ย สิทธิของเด็กที่พูดง่ายๆเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะ เขาบอกว่าเด็กมีสิทธิที่จะได้รับการปกป้องดูแล เรื่องการใช้แรงงานเด็ก เป็นเด็กจะต้องได้รับการคุ้มครองจากผู้ใหญ่หรือจากหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งว่า จะไม่ให้เด็กไปทำงานนะ เกิดมาเด็กจะต้องเรียนรู้ก่อน ก่อนที่โต โตโตไปแล้วถึงจะทำงาน แต่ตอนที่เขาเป็นเด็กก็คือเขาจะมีหน้าที่เป็นเด็กนะจะต้องมีคนดูแลเด็กพวกนี้นะคะ เด็กทุกคนในโลกนี้นะ หมายถึงนะคะ แล้วก็ทำไม แล้วเหตุผลอันนึงก็คือ ทำไมจะต้อง ได้รับการปกป้องแล้วก็ไม่ให้ไปทำงาน เพราะว่าการที่เขาไปทำงานใช่ไหมคะ เด็กไปทำงานนะ ก็ไม่มีเวลา คนที่ไปทำงานนะ เด็กไปทำงานไม่มีเวลาให้การเรียน ทำให้การเรียนไม่พัฒนา แล้ว เป็นเหตุให้การเรียนการศึกษาของเขาแย่ลง เพราะว่าเขาต้องแบ่งเวลา เขาต้องเหนื่อยจากการทำงาน แล้วก็ไม่มีอารมณ์ ไม่มี ช่องว่างในสมองเพื่อจะแบ่งมาให้การเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีผล มันจะมีผลกระทบในการเรียนของเด็กนะ และก็เขาบอกว่าเหมือน เหมือนแผ่นแรกที่บอกนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> การเสียหายจะมีผลกับ พัฒนาการของเด็กนะ ทุกด้าน เขาบอกว่าทุกด้านเลยนะคะ ทุกด้าน เพราะว่าการเป็นเด็กนะ หนึ่ง ด้านร่างกายละ ไม่เหมาะสมที่จะไปทำงาน สอง ด้านจิตใจ จิตใจของเด็กก็คือเด็กนะ เด็กก็คือเด็ก ไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้เหมือนผู้ใหญ่นะคะ ยังไม่มีประสบการณ์ เด็กก็จะคิดแบบเด็กนะ เพราะฉะนั้นมันถ้าให้เด็กไปทำงาน แล้วไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่ได้รับการศึกษา เขาบอกว่า <coughs> ผลร้ายจะมากกว่าผลดี ขอดื่มน้ำนิดนึงนะ แล้วคำว่าเด็ก เด็กในที่นี้คืออะไร เด็กนะคะ เด็กในที่นี้คืออะไร <coughs> เขาบอกว่าเด็กก็คือต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ ต่ำกว่า สิบแปด ปี ในนอร์เวย์ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ถือว่าเด็กนะคะ พอคุณ สิบแปด ปี เต็มบริบูรณ์ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ตัดสินใจได้เองนะคะ ตอนนั้นคือคุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว <coughs> สอบใบขับขี่ขับรถยนต์ได้นะคะ เลือกตั้งได้ก็คือตอนคุณ สิบแปด เป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วคำว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทำอะไร เขาบอกว่าห้ามทำงาน <coughs> ขออภัยนะคะ เพราะวันนี้อัดหลายคลิปแล้วก็เสียงก็หายนะคะ ถ้าเป็นเด็ก กรณีที่คุณต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ห้ามทำงานนะ ห้ามทำงาน แต่ก็อย่างที่ว่ามีบางอย่างมีบางงานที่ ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะคุยต่อ <coughs> เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามทำงาน ภาษานอร์สใช้คำว่า under atten år ต่ำกว่า สิบแปด ปี under atten år Barnearbeid forbudt แรงงานเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้าม ห้ามทำงานนะคะ ห้ามทำงานจริงๆจังๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ยังไม่ถึง สิบแปด ปี อู้อยากไปทำงาน สิบ สิบเอ็ด ปีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้นะคะ ที่นอร์เวย์ไม่ได้นะ <coughs> ถ้าสมมติว่าไม่ได้แล้วทำอะไรได้บ้างได้บ้างอะ มันก็มีอยู่นะคะ มีงานที่ให้เด็กๆทำได้นะคะ มีงานอะไรบ้างเอ่ย งานง่ายๆ งานเบาๆ อย่างเช่น เขาบอกว่างานง่ายๆ งานเบาๆ ทำได้ตอนไหน ที่นอร์เวย์นะคะ เขาบอก lettere deltidsarbeid lettere deltidsarbeid ก็คือ deltid ก็คือทำนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ทำประจำนะ ทำบ้างไม่ทำบ้าง เออ ทำบางครั้งอย่างนี้ค่ะ lettere คืองานง่ายๆ สำหรับอายุ สิบสาม ปีทำได้ เริ่มทำได้คุณครูไม่แน่ใจว่าทำอะไรบ้าง อาจจะเป็น งานบ้านที่อยู่ในบ้านนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายจากพ่อแม่อย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูอีก อีกคลิปหนึ่งนะคะ อุคเลนนะ เอิ่ม สิบสาม ปีทำงานได้เบาๆ เล็กๆ น้อยๆ นะคะ ช่วยเหลือได้นิดหน่อยนะ แล้วก็ ถ้าเป็นเด็กที่จะเริ่มทำงานแบบว่า เอ่อ เรียกลักษณะการทำงานจริงจังนะคะ แต่ไม่ได้หนักมาก ไม่ได้ ไม่ได้หลายชั่วโมงมาก เขาเรียกว่างานธรรมดานะคะ Vanlig arbeid Vanlig arbeid ก็ <coughs> ที่นี่ใช้ประมาณ เริ่มต้นที่ สิบห้า ปีนะคะ สิบห้า ปีก็เริ่มทำงานปกติได้นะคะ แต่ก็ไม่ ไม่เกิน ไม่หนักเกินไปนะคะ ไม่หนักเกินไปสำหรับเด็กนะ เขาเขียนไว้ว่า Hvis ikke bryter med konvensjonen Hvis ikke bryter med konvensjonen ก็คือ ทำงานได้นะ สิบสาม ปีทำงานเบาๆได้ หรือว่าทำงานปกติได้ สิบห้า ปี ถ้า ถ้าไม่ผิด อนุสัญญาของ FN ที่เราพูดไปนะคะ ถ้าไม่ผิดสัญญาที่หรือกติกาที่สหประชาชาติตั้งไว้นะคะ ถ้าไม่นะ ถ้าไม่เกินนั้นก็ทำได้ เพราะฉะนั้นงานสำหรับเด็กก็จะ มีตัวเลือกให้น้อย เพราะว่าต้องเป็นงานที่เบาไม่หนักเกินไป ไม่มีผลกระทบสำหรับเด็ก เพราะฉะนั้นงานสำหรับเด็กก็ค่อนข้างที่จะ น้อย น้อย ค่อนข้างน้อย ตัวเลือกน้อยนะคะ งานอะไรที่เด็กทำงานได้บ้าง งานอะไรที่เด็กทำได้บ้าง สิบสามถึงสิบห้า ปีนะ ที่จะได้รายได้นะคะ มีพวกงานบ้านนะ งานบ้านเช่น ช่วยที่บ้านได้นะคะ งานบ้านช่วยที่บ้านได้ ช่วยงานที่บ้าน เขาบอกว่าไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดอายุ อย่างเช่น ช่วยทำความสะอาดโต๊ะ ช่วยเก็บ ขยะ ช่วยแยกขยะ ช่วยจัดของ ช่วยเก็บจาน ใส่เครื่องล้างจาน ช่วยเก็บจานออกจากเครื่องล้างจาน ช่วยจัดโต๊ะอาหาร หลังกินอาหารเสร็จแล้วเก็บจาน ไปวางไว้ตรงที่ล้างจานอย่างเงี้ย เป็นงานง่ายๆ อันนี้ไม่จำกัดอายุ หรือบางที <coughs> อาจจะมี ดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานบ้าน งานบ้านช่วยพ่อช่วยแม่ที่บ้านนะคะ เขาบอกว่าไม่จำกัดอายุนะคะ เพราะว่าเป็นงานง่าย แต่ว่า ผู้ปกครองก็ต้องพิจารณาว่าเหมาะสำหรับ อายุขนาดนี้หรือไม่ ผู้ปกครองจะเป็นคน พิจารณาด้วยนะคะ มาดูอันต่อไปนะคะ ที่เขาบอกว่าที่ช่วยงานบ้านภาษานอสเขาเขียนไว้ดังนี้นะคะว่า Husarbeid og arbeid på egen gård har ingen aldersgrense เขาบอกว่างานบ้านแล้วก็การทำงาน på egen gård ก็คือ ที่บ้านนะ ที่บ้านบ้านของตัวเองนะคะ har ingen ไม่มี จำกัดอายุนะคะ อันนี้ aldersgrense ก็คือการจำกัดอายุ เพราะฉะนั้นทำงานบ้านไม่มีการจำกัดอายุค่ะ ทำงานช่วยได้ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนพิจารณาว่า กิจกรรมนั้นๆเหมาะสมกับพวกเด็กๆหรือไม่นะคะ โอเคค่ะนึกว่าจะไม่ยาวอันนี้คือคลิปเกี่ยวกับแรงงานเด็กนะคะถ้าสมมติว่า อยากฟังเรื่องอื่นๆหรือว่า ครูก็จะ แปะลิงก์หรือว่าแปะคลิปไว้ข้างล่างคลิปนี้เพื่อว่า อาจจะมีหัวข้ออื่นที่คุณครูทำคลิปไว้ที่คุณครูนึกไม่ออกแล้วก็จะมาแปะไว้ให้ว่าเป็นหัวข้อที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณที่รับฟังแล้วก็ติดตามนะคะหวังว่าจะ คลิปนี้จะเป็น ประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาฟังทุกคนนะคะยังไงก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ ถ้าเป็นเด็กช่วยงานพ่อกับแม่ได้นะคะ ถ้าเป็นพ่อแม่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้แรงงานลูกแรงงานเด็กด้วยนะคะเพราะว่าแต่เราใช้ได้เราบอกเขาได้ให้เขาช่วยงานได้นะคะถ้าเป็นผู้ปกครองแต่ก็ต้อง บางทีก็ต้องอธิบายให้เข้าใจด้วยค่ะทั้งทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะคะ โอเคค่ะขอให้มีความสุขกับ การทำงานบ้านนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ